สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเพื่อนมาทำ Dynamic Block นะครับ อีกแบบนะครับ การทำงานของมันก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่นะครับ โอเค มันมีวิธีทำยังไงไปดูกันเลยทุกคน Timeline Channel เดี๋ยวผมสร้างประตูก่อนนะครับ สร้างประตูก่อน ก่อนอื่นเราต้องมาใส่ unit ให้เขาก่อนนะทุกคนนะ เขาจะได้ on unit เวลาเราเซฟงาน มันก็จะได้ on scale ที่เราเซตไว้นะครับ พิมพ์ un i อีกตัวนะทุกคนนะ unit นี่ตัวนี้เมื่อกี้ก็ขึ้นแล้วนะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตร โอเค ผมเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตร คลิกโอเคนะครับ เป็นมิลลิเมตรก็ได้นะคุณแล้วแต่ทุกคนนะครับ ถนัดเขียนแบบไหนนะครับ ในส่วนของสเกลของไทยเราก็นะมีเป็นเซนติเมตร เป็นมิลลิเมตร เป็นเมตรนะครับ ผมพิมพ์ PL วงกบนั่นคุณนะ .035 35 ความกว้างความหนา 10 เซน.1 หนาของวงกบ .05 แล้วก็หักบางใบแล้วเหลือ 7 เซน.07 แล้วก็หักมาตรงนี้นะคุณนะอ้าวลืม 1 เส้น โอเค พิมพ์ J นะคุณนะ ให้เขาจอยกันเป็นตัวเดียวกันนี่อีก เดี๋ยวเป็นทีเดียว MI Mirror ประตูเดี๋ยวผมเซตบานเล็กสุดนะทุกคนนะ 70 นะ พิมพ์ L ใส่ระยะเข้าไป .7 70 เซนนะครับ offset ออกมา .025 หรือว่า 2 เซนครึ่ง กว้างประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะได้บาน 70 เสร็จแล้ว XL นะคุณนะ offset .7 แล้วก็มุฟตัวนี้ออกมา มุฟบางใบออกมา มุฟวงกบมาให้มันได้ 10 ลบทิ้ง เสร็จแล้วพิมพ์ A นะทุกคน ติ๊กตรงนี้แล้วก็ลากมานิดนึงเนี่ยเราก็จะได้เป็นครึ่งวงกลมนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนเส้น ตรงนี้ให้เป็นเส้นปะ เนื่องจากผมเปิดหน้าใหม่นั้นคนมันไม่มีนะ เราต้องไป Other ตรงนี้ไปโหลดมานะครับ โหลดเส้นปะ เลือกเอาไหนดี ผมเลือกอันนี้ ที่โอเค โอเคเข้าไป ติ๊กที่เส้นแล้วก็เลือกเปลี่ยนนะคนนะสเกลใหญ่ไป PR property นั่นเองนะครับ คลิกขวา property ก็ได้นะครับ ไปเปลี่ยนผมใส่เป็นจุดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มัน1.1.1เล็กไป จุดสอง อ่ะ ต้องการประมาณนี้ เปลี่ยนสีคน ซอฟลงนิดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็ เปลี่ยน ให้เป็นเดี๋ยวผมเอาสีแดงนะครับ เสร็จแล้วโอเค ผมได้ประตูเรียบร้อยนะครับ ผมสร้างหน้าต่างต่อนะทุกคนนะ หน้าต่าง บาน1เมตร เดี๋ยวนะ บาน1เมตร1จุด โอเค ออฟเซ็ตผิด1จุด mirror มานี่ นะครับ แล้วก็หาเส้นอ้างอิงนั้นคน อ่ะ เสร็จแล้วดีนะ จากนี้ถึงนี้เท่าไหร่เช็คระยะ 50 เส้นคน จุดห้า ออฟเซ็ตจุด025ความหนาของบานหน้าต่างนะครับ Match Property หรือ Match Proof นะครับ Enter พิมพ์ A ใส่รัศมีโค้งให้ครับ Property ตัวนี้ จะได้เหมือนกันนะครับ แล้วผมพิมพ์ นี่ นะครับ เราก็จะได้หน้าต่าง หน้าต่าง นะครับ โอเค เสร็จแล้วผมใส่อันนี้นะคนนะ ใส่ Wipeout นะครับ คือตัวนี้นะคนนะ เพื่อที่จะ เอามาไว้ ช่วยปิดบัง hatch ในเฟรมนั่นเองนะทุกคนนะ พิมพ์ Wipeout มาแล้วก็ครอบเสร็จแล้วก็เพื่อนๆไปที่ Draw ไปที่Send to back โอเคประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ WIP นะทุกคนนะ Wipeout นี่ คลิก Send to back โอเค ผมมาเริ่มที่ประตูก่อนนะทุกคนนะ ผมพิมพ์ B เพื่อสร้างบล็อกนะทุกคนนะเลือก Pick Point ผมเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก Select Object ครอบ Enter นะครับ ผมพิมพ์ D ตั้งชื่อว่า D1 นะทุกคนนะ D1 AD1 ก็ได้นะ ประตูอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้ AD1 Meter ถูกต้องนะครับ Block Unit คลิกโอเค เขาก็จะมาหน้า Block Editor นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะทุกคนนะประตูนี้ผมจะให้เขาทำยืดระยะในตัวนะครับ แล้วก็ mirror ได้อะไรประมาณนี้นะผมไปที่ Linear แล้วก็ผมคลิกตรงนี้ ดึงมาประมาณนี้นะทุกคนนะ เพื่อที่จะดึงนะครับ เสร็จแล้วผมไปที่ Action ไปที่ State คลิกตรง เดี๋ยวนะ ผมเปลี่ยนชื่อตัวนี้ก่อน PR เปลี่ยนชื่อได้นะทุกคนนะ ผมเปลี่ยนเป็นขนาดนะ distance name ใส่ภาษาไทยก็ได้ทุกคนนะ ขนาดนี้ นี่ภาษาไทยเลยเราอะเสร็จแล้วผมคลิก State หนึ่งครั้งแล้วคลิกที่ขนาดนะครับ แล้วผมคลิกที่หัวลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วครอบไปผมก็คลิกตรงนี้คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมคลิกขนาด คลิกหัวลูกศรหนึ่งครั้ง แล้วผมก็ครอบตรงนี้ นี่ คลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้ลองไปเปิดดูนะคนมันจะออกมาลักษณะไหน พิมพ์ I เรียกมานะครับ ลองคลิกดูนะครับ ทีนี้มันเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ทุกคนคือเวลาดึง เดี๋ยวนะผมไปแก้ใหม่นะครับ มันติด อันนี้มาด้วยนะครับ เข้าไปแก้นะครับ มันยังไม่ได้ตามที่เราต้องการนะทุกคนนะ edit box อันนี้อยู่ตรงไหนอ๋ออันนี้อยู่ตรงนี้ คลิกขวา เลือกใหม่นะทุกคน เลือกใหม่ นี่ โอเค อันนี้ก็เลือกใหม่ คลิกตรงนี้คลิกขวา ติ๊กตรงนี้แล้วก็ติ๊กเส้นนี้ enter นี่นะครับ ปรากฏว่าไอตัวบ้านนะครับ มันล้มตามนะคนนะ ก็ง่ายๆ เข้าไปแก้อีกเพื่อนๆคลิกที่อันไหนอันนี้อันนี้ ปิดเนี่ยไปก่อน คลิกตรงนี้ไปใส่ค่าตรงนี้ให้เป็น 90นะคนนะ angle offset นะครับ ให้เขาตึงอยู่ที่ 90 โอเค เสร็จแล้ว เซฟ เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ นี่เขายืดแล้วนั่นคน ไปที่ Block Editor นะครับ เหลือตรงนี้นะคนนะเส้นป่าเห็นไหม ใส่สเกลให้เข้าไป ติ๊กตรงนี้แล้วก็ติ๊กตรงนี้เป็นสเกล นี่นะครับ แล้วก็ผมไปติ๊กที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก เพื่อที่จะไปกำหนดระยะบานนะครับ เราจะเอาขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ทุกคนนะ ผมเลือกที่ list ตอนนี้บานเรามีอยู่70 เราก็จะไปเพิ่มเป็นตรงนี้ให้เพื่อนๆมาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ value list ตัวนี้ครับ list value list ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ add เข้าไปนะคุณนะ .8 เรามี.7 แล้วใส่.8 คลิก add .9 คลิก add โอเค เราก็ได้3ขนาดละ ประตูได้3ขนาดละ เสร็จแล้วมันจะมีซ้ายขวานะทุกคนนะ ซ้ายขวาเราก็ไปที่พารามิเตอร์ ไปเลือกตัว alignment ตัวนี้นะคุณนะ คลิก1ครั้ง ตัวนี้ไม่ใช่ mirror นะคน alignment ก็คือให้เขาจับ เหมือนให้เขาจับเส้นนั่นเองนะคนนะ โอ้ย เอาใหม่ ผิดทาง alignment ต้องเลือกทางนี้ นี่ alignment เสร็จแล้วไปที่ flip ตัวนี้ flip ตัวนี้ อันนี้ให้กลับด้านเป็น กลับด้านตรงนี้ ไอ้นี้ก็ให้กลับด้านเป็นอันนึงตรงนี้ ไม่ใช่ดิ ผิดนะทุกคนนะ ผิดด้าน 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 มันต้องคลิก คลิกตรงนี้ ตรงนี้ละกันนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนไปที่ Action นะครับ ไปที่ Flip ตัวนี้ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ครอบ Enter แล้วก็ไปอีก Flip ตรงนี้ ครอบ Enter นี่ เสร็จแล้ว Save Save Change ดูซิประตูเรา เอาขนาดก่อนนะทุกคนนะ ขนาด 80 นี่ขนาด 90 โอเค ได้ 3 ขนาด เสร็จแล้ว กลับด้าน กลับด้านฝั่งนี้ ทีนี้กลับฝั่งนี้ โอเค เราได้ประตูแล้วนะทุกคนนะ ต่อไปเป็นหน้าต่างนะทุกคนนะ หน้าต่างก็เหมือนกันนะครับ ให้เราไปสร้างบล็อกนะครับ พิมพ์ B เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว ผมเลือกตัวนี้ จุดอ้างอิงนะครับ เลือก Pick Point เมื่อกี้ผมเลือก Pick Point ไปแล้วโทษที ลืม เสร็จแล้วเลือก AW1 นั่นทุกคนตั้งชื่อไป หน่วยเมเทอร์ถูกต้อง โอเค พอมาตรงนี้เสร็จแล้วนะทุกคนนะ หน้าต่างตัวนี้ผมจะให้เขาเอาแค่ mirror กลับด้านนะทุกคนนะ แค่ mirror กลับด้านนะครับ ผมก็จะไปเอาแค่ตรง ผมจะไม่ยืดหดละนะครับ ถ้าเพื่อนๆก็จะยืดหดก็ไปลองทำดู ผมไปที่ alignment ก่อนนะครับ จุดที่เขาจะ นี่ที่เขาจะยึด alignment ก็คือตัวจับเส้นนะทุกคนนะ แล้วก็ไปที่ flip ตัวนี้ flip ตัวนี้ ตรงนี้ 1 จุด แล้วก็ตรงนี้ ให้เป็นตรง กลาง นะครับ เสร็จแล้วไป Action เลือก Flip ครอบ 1 เลือก 2 Save ไอเรียกมา นี่นะทุกคนนะ เขาก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่ กับหัวกับหาง เอ้า ตรงนี้นี่ อ๋อ ผมใช้ ซ้ำกัน โอเค ไม่เป็นไรทุกคนนะ เพราะว่ามันจะ ถึงมันจะเปลี่ยนไปทางนี้ ก็ช่างนะครับ เพราะว่ามันไม่แตกต่างนะทุกคนนะหน้าต่างนะครับ ถ้ามัน บานหน้าต่างคนละขนาดแต่ละบานไม่เท่ากัน อย่างนี้น่าใส่ทุกคน จริงๆ ตรงนี้ลบออกได้นะครับ โอเค วิธีใช้งานนะทุกคนนะ สมมติว่าผมลบ เปิดหน้า ผมไป เอา แปลนบ้านมา Ctrl V นี่ เมื่อเพื่อนจะใช้นะครับ จะใช้ลงในแปลนเพื่อนพิมพ์ I เรียกมา ผมเรียก สมมติผมเรียกหน้าต่างมา ผมคลิก จับใส่ จับใส่ ไม่ตรงเลย นี่ นะครับ mirror เท่ากับ ประตู ตรงไหนเอ่ย ประตูผมใส่ตรงนี้ พอเปิดออก เอาเปิดเข้าดีกว่านะ นี่ นะครับ หน้าต่างผมใส่ตรง ตรงนี้ แล้วก็ตรง นี้ ประตูบาน ประตูบานผม 80 โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปเปิด command กัน command line นะครับ เพื่อที่จะปิดเส้นนั่นคนนะ เส้นของWipeout ตัวนี้นะครับ คลิก นะครับ พิมพ์ P W I Wipeout เดี๋ยวนะ Wipeout WI คลิกเลือกตัวนี้เขาก็จะมีเมนูขึ้นมาทุกคนนะ เป็น polyline เป็น file name เป็น frame โทษที คลิกที่ frame ผมกด off ปิด เขาก็จะปิด frame ทั้งหมดใช่ไหมครับนี่ปิด frame ของ ทีนี้ประตูเราจะเลื่อน สมมติว่าผมเอา90อันนี้70โอเคนะคนนะ ขยับให้ตรงตำแหน่ง ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้าง Dynamic Block ในส่วนของดึงตัว Wipeout มาช่วยในการเขียนแบบก็จะง่ายขึ้นนะคนนะ เราไม่ต้องไปพิธีรีตองอะไรมากมาย คือดึงเป็นบล็อกมาใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ